สวัสดีครับ หลังจากที่ผ่านมาแล้วนะครับ118 ชั่วโมงครับ เราก็มาเจอกับ พี่บิ๊กบอสของเรานะครับ ถามว่าผมเล่นสายอะไรนะครับ ไม่รู้ครับ เวทก็อยากใช้ ดาบก็อยากใช้ โล่ก็อยากใช้ครับ แม่งงงไปหมดเลย เรียกกระดิ่งก่อนนะครับ ขายไอติมครับ เรียกแขก หลบไปที หลบก่อน ไฟเผาหน้า เสือครับหลบอีกทีนึง เดี๋ยว เผาหน้า เฮ้ย เกือบนี่ครับ ลูกน้องเราเผา ลูกน้องเราช่วยครับ ตัวคนนิ่งเรา เผามันลูก เอาลูกเอาลูกเอา ให้มันเป็นกระสอบทรายไปครับ ส่วนเราก็ยืนหลอยครับ ยิงไปดิ ยิงไปดิ ไฟระเบิดใส่หน้าครับ ลอย เอาไฟไปกิน เอาไฟไปกิน นวดครับ นวด เราลอยจากด้านหลังครับ ให้ลูกน้องเราแทงให้ครับ ยิงฟรีอีสปอร์ตครับ โอ้ย เด้งเป็นลูกชิ้นในใบ มันง้าง โอ้โห ลอยละลิ้วเลย เผาไปดิ อุ้ย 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 โดน โดน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย หาย หันไป เรียบร้อย รอดได้เพราะลูกน้องครับ <laughs> เฮ้ย ใจเย็น ตายแล้ว โอเค ผมขอข้ามคัตซีนไปเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ข้างในมันมีอะไรครับ ในตัวมัน รูนนะครับ รูนที่รวมกันนะครับ เจอแล้วครับ พายน้ำครับ ธีมจักรวาล นี่ไง เผาพุงก่อน เผาพุง เผาพุง ศพ เผาพุง เผาพุง ไม่ค่อยจะเข้าเลยว่ะ อุ้ย อุ้ย ตู ฟัน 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 ฟันดีกว่าวะ เอ้ย เอ้ย มันชอบเล่นวงนอกครับ หลังจากที่ผมโดนมันปุยปุยยำมาหลายทีนะครับ ตีมันได้ไม่กี่ทีครับ มันก็จะวิ่ง ห่างออกเราออกไปนะครับ เอ้ย ท่านี้เกลียดจริงๆ โดบก่อนครับ โดบ โดบ ค่อยๆ ค่อยๆตะล่อมมันไปครับ ให้มันสนใจลูกน้องเราครับ เฮ้ย อีกผลดาวตก มันเล็งเราเปล่าวะ อ๋อ โดนลูกน้องครับ โอเค ไปอีกแล้ว ไปครับ ค่อยๆครับต้องใจเย็นๆนะครับ พอเราไปใกล้ตัวมันปุ๊บมันจะ หลบหลบก่อนหลบ ไม่โดนว่ะมันดูเหมือนจะถึงไม่ถึงว่ะ เอ้าฟันได้ทีนึงก็ยังดีสอง หลบ โอเคหลบอีกทีนึง โอเค สักทีสองทีสามทีสี่ที เฮ้ย อุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น โอเคได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ หลบก่อนหลบก่อน ให้ลูกน้องเราล่อความสนใจนะครับ หลบไปทีโอเคไม่โอ้โหไม่ถึงแล้ว มันดูเหมือนจะถึงนะครับ ไม่ถึง เฮ้ย หลบหลบด้วยหลบได้เว้ยหลบได้เอ้ยอุ้ยวันนี้โดนเต็มๆเลยว่ะ โดบครับโดบ โดบไว้ก่อนโดบไว้ก่อน ไปอีกแล้ว เล่นวงนอกครับมันชอบเล่นวงนอกครับ ไอ้ท่านี้แล้ว หลบยากชิบเป๋งเลย วิ่งครับ วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหแล้วสองขนานด้วยไอ้ดาวตกมาอีกอ่ะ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 โอ๊ะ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  เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เอา ไอ้นี่ก็แรงนะครับโดนทีบางทีตายเลยนะครับเนี่ย วิ่งครับค่อยๆตะล่อมมันครับ เอาละมันสนใจลูกน้องเราละ ลูกน้องเราจะอึดหน่อยนะครับ เฮ้ยโหเฮ้ย เอามันลูกไม่โดน ยิงไป ค่อยๆครับค่อยๆ ใจร้อนไม่ได้นะครับ หลบโอเค โอ้โหเนี่ยมันเหมือนจะโดนครับ ภาพมันดูเหมือนจะโดนแต่มันไม่โดนครับว่าวหลายทีแล้ว หลบโอเคโดนว่ะ เอ้ย หลบโอเค เอา มั่วโอเค ฟันอีกทีนึงสองทีเองว่ะสามทีอ่ะได้อยู่ เอ้ยดาวตกมาอีกแล้ววิ่ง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  เรานี่ว่า อุ้ยอุ้ย โอ้ย ดีนะมันหันไปตรงนู้นโอเค ยากินยา วิ่งไปครับ หลบไปทีวิ่งเข้าไปใกล้ๆหน่อยรอบนี้ชัวร์ๆ ฟันสองทีเองว่ะเฮ้ยหลบ ถ้าโดนไปนี่คือมันจับ เรา ถึงพืชนะครับ ตายได้ครับ ทีเดียวตายเลยนะครับ ความเปราะบางของตัวละครเรา ค่อยๆครับ มันบินขึ้นอีกแล้วว่ะมันบินขึ้นอีกแล้วว่ะมันจะทำอะไรวะเนี่ย อ๋อวงแหวนวงแหวนวงแหวนหลบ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  หลบหลบ โอเคลูกน้องเรารับไป เอา คือลูกน้องเราฮิวได้นะครับผมใส่ skill heal ให้มันฮิวตัวเองครับมันก็เลยยืนได้นานครับ โอเคจำใจเย็นๆครับใกล้แล้วใกล้แล้ว หลบไปทีนึงโอเค วิ่ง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 ฟัน2 3ได้3ว่ะ ใจเย็นครับ บุมบ่าไม่ได้หลบโอเค1อุ้ยโดนทีเดียวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยโอ้โห โอ้ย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 วิ่งวิ่งจุกครับจุก เจ็บนะครับเราจังหวะยืนเฉยๆนี่คือละม่อมนะครับ ให้ลูกน้องเราแทงไปครับ เราปลีกตัวออกมาครับ อาศัยลุมครับ มาแล้วมาแล้วหลบโอเค เอาไปใกล้ๆชัวร์ๆ1 2เอ้ยไม่โดน3เฮ้ยหลบอุ้ย โดนไปทีละม่อมเลยครับเอา เรียบร้อยเอาลูกเอา โอเค ในที่สุดนะครับเราได้เป็น Elden Lord หลังจาก118ชั่วโมงแห่งความลำบากลำบนนะครับ โดนลุมสกรรมบาทามาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งครับ เรียบร้อยครับเราก็จะ นี่อะไรครับ เก็บของครับฟื้นฟูวงแหวนเอลเดนโอเค ร้อยครับเหลือแต่ซากครับ บอกแล้วว่าอย่ามาเปรี้ยวกับอัศวิน สายมั่วซั่วอย่างเรานะครับ เวทก็ใช้ครับดาบก็ใช้ คือจะเล่นดาบอย่างเดียวก็เอ๊ะเสียดายอยากเล่นเวทด้วยพอจะเล่นเวทอย่างเดียวก็เอ๊ะก็อยากไล่ฟันเหมือนกันนะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ มั่วๆซั่วๆแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ bye bye เราได้เป็น Elden Lord อ๋อนี่คือ ไอ้ตรงที่ท้องนี่คือเป็นเหมือน อันเดียวกับโลโก้นะครับ หน้าเข้าเกมนะครับ และแล้ว
The fallen leaves
เราก็
tell a story
ผ่านเรื่องราวมา
of how a Tarnished
หลังจากโดนลุมสกรรมยำบาทา
became Elden Lord.
เราก็เข้มแข็งขึ้น
In our home, across the fog,
อาจจะไม่ได้เข้มแข็งขึ้นครับ
the lands between.
สู้บอสตัวหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งในการจะสู้กับมัน แต่เราก็ผ่านมาได้
Our seed will look back upon us and recall
จนเราได้เป็น Elden Lord งอ
an age of fracture.
118 ชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้ครับ บัลลังก์ไม้โง่ๆ โอเค ในที่สุดเราก็จบไปนะครับ Elden Ring ยาฮู สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะครับ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ